สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยภูมิ โดยศูนย์บริการคนพิการจังหวัดชัยภูมิ ได้ดำเนินการมอบกายอุปกรณ์รถสามล้อโยก ให้กับคนพิการซึ่งพิการทางการเคลื่อนไหว ในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต การเดินทางออกไปประกอบอาชีพและเข้าสู่สังคม
ปกตินี่โยกไปไสแน่
ยกรอบบ้านนะครับ
เจ้าบ้านไปไสโยกไปทางใดไปวัดบ่ไปใส่บาตรบ่
ครับ หลังจากเราโยกไปเดินบ้านไปอนามัยมาตัวแหละครับ
ตีโยกไปเองกันบ่ค่ะอ๋อดีใจบ่มื้อนี่
ครับ ครับ ดีใจครับ
ดีใจได้คันใหม่พอได้แล้วเราสิโยกไปไสก่อนอันดับแรกอ่ะ
<laughs> โยกรอบบ้านเราก่อนครับ
อ๋อ
อ้อมหมู่บ้านนะครับ
จ้ะอ้อมหมู่บ้านก่อนเนาะ